การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ะ
พบกับสวยเฉียบเนี้ยแบบโพสทีวี เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
รัวรัวรัว
พบกับสวยเฉียบเนี้ย by Post TV ค่ะ
ค่ะ
ดีงามนะคะเช้าแบบนี้
<laughs>
8 โมงต้องมาเจอกับจิ๊บปอแล้วก็ซานนี้นะ
ใช่
ค่ะ
คะ
แล้วค่ะ
แน่นอนที่สุดเราก็จะมีเรื่องราวจากทั่วโลกเลยมาอัปเดตนะเป็นเทรนด์ที่
อืม
ค่ะ
กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยคือเวลาคนเราพูดถึงเกม
ค่ะ
เด็กเล่นเกมเกมออนไลน์มันจะดูเป็นภาพลบนะ
อืม เออแม่
จะดูแบบติดเก
แม่ไม่ให้เล่นเออ
มอยู่ร้านเก ม
ดูเป็นลบ แต่อันเนี้ยมันมีความบวกอยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะกับข่าวนี้จากประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนมันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ทุกคนติดกันแบบ เฮเดอะ
เฮเด
เฮเดทุกคน
อืม
ขายผักปลูกผักวันๆไม่ทำอะไรส่งของทำนมปลูก
เออ
ใช
นมทำชี่สทำพาย
เออ
เดี๋ยว
อย่างงี้
เออนี่เล่นจริง
เรือจะมา
เออ
นะนี่เล่นจริง
ใช่ไหม
เล่นจริ
เล่นจริง
นั่นแหละคนเล่นจริงจะเข้าใจแต่ถ้าเกิด
ง
เออ
วันหนึ่งคุณปลูกคุณได้แครอทมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วส่งแครอทที่คุณปลูกมาถึงบ้านคุณจะรู้สึกยังไง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
happy
เอ๊ะ
เป็นญี่ปุ่น เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เด็
<laughs> คืออะไรนะคะ
เออ
เออ
นี่แหละ
คืออะไร
happy เข้าไปอีก
เกมนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Telefarm นะคะ ซึ่งเป็นเกมประเภท Farming Simulator เต็มรูปแบบของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ออกแบบมาให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทำฟาร์ม เหมือนกับเกมฟาร์มอื่นๆ ไปชมภาพกันนะคะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยสมจริงกว่าค่ะเนื่องจาก
ウェブブラウザを使って行う農作物の育成シミュレーションと、
ผู้เล่นต้องเสียค่าใช้จ่ายจริงนะ คือซื้อ
อืม
実際の畑で行う
พื้นที่เหมือนเช่าที่ในการเพาะปลูก
有機栽培農業を
อ๋
จริงๆ
結びつけた
อ
ก็คือ 500 เยนต่อ
サービスです。
1 ตารางเมตร 500 เยนนี่กี่บาทอะคุณ
月額500 円の利用料とこの点を支払えば、
500 เยนเท่ากับเดี๋ยวนะ
คูณ 3
パソコンや
100 เยน
ป่ะ
ウェブ端末などを使って、
เท่ากับ สามเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเ
จี๊บเร็วๆ37
農薬、
ราเปิดแอป
37 5 37
อ่า
500 เยนใช่ไหมคะ
5 35 5 1,500
をしない有機栽培
อ่า
เอ้ย
野菜の遠隔栽培を
เฮ้ย 150
500 500 500
行うことができます。
เฮ้ย
เยนเท่ากับ
ถูกนะ
インターネット上の育成
139 บาท
เออ
シミュレーションは、
นะคะเรทปัจจุบัน
โอ้ยถูกมาก
現実の農場と
วันนี้
เพราะว่า
150
連動しており、
เขาบอกว่า
130
ウェブ上で指示した通りに、
เช่าซื้อพื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ย
実際の農場で野菜を栽培し、
139 บาทต่อ 1 ตารางเมตร
収穫された野菜が自宅に
เฮ้ย
แล้วก็ต้อง
อ่าฮะ
届けられるという
ซื้อเมล็ดพันธุ์พืชมาปลูก
全く新しい農業サービスになります。
ด้วยวิธีการปลูกเสมือนจริงเลย การรดน้ำ
シミュレーションでは、
การสั่งให้เกษตรกรตัวจริงไปทำอะไรก็สั่งได้
水分量、土壌の栄養素、
อืม
病害虫などを再現し、
ผ่านเกมนี้
อุ๊ย
เวลาที่คุณกดปุ๊บรดน้ำ
有機栽培に欠かさない様々なアイテムを取り込むことで、
ก็จะมีลุงคนหนึ่งที่เป็นเกษตรกร
ม
楽しみ
ที่ดูแล
าละ
ながら農業の
แผงคุณอยู่
จริงเห
知識を身
เอ้ย
รอ
เขาสั่งให้ไปรดน้ำ
につけることもできます。
ไปรดน้ำที่แผงเข
応接などを使えば簡単に
ก็ไป
า
เดี๋ยวจังหวะ
รดน้ำ
実演することが可能。
นี้คือพรมไปชุ่มแล้วเราก็ยังสั่งได้อยู่อย่าง
リアル畑と連動した
สั่ง
เงี้ยเหรอ
写真で
ได้ก็คือต้นไม้คุณก็จะตาย
自分の作物の成長を
อ๋อ
เพราะคุณลงทุนเงินไปเองดังนั้นคุณต้องดูแลให้ดีที่สุดคุณต้องไปศึกษาว่าต้นนี้ปลูกยังไง
確認することもできます。送料を支払えば収穫した作物を
เป็น
โอ้ดี
手元に
หน้าที่ของคุณด้วย
จังเลย
取り寄せることが可能
คล้ายๆกับปลูกจริงเลย แต่ว่า
โอ้
畑から
จ้าง
ย
納品した野菜を
คนทำให้เพราะว่าตัวเราเองอาจจะอยู่ในเมือง
システム内の市場や消
นะการที่แบบว่ามีคนอยู่ในต่างจังหวัดที่พื้นที่เขาแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ
อืม เออ
ก็เอามาเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีให้คนได้สนุกเหมือนเป็นเกมไปด้วย
ดีเนาะ คือเป็นเกมไปด้วยแล้วได้กินจริงด้วย
อุ้
จริงๆ
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ปลูกอย่างเดียวนะคะก็ถึงเวลาเนี่ยที่ไอ้ผักของเราเนี่ยนะคะผลิดอกออกผลพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยผู้เล่นก็ยังสามารถเลือกได้อีกว่าจะเก็บผลผลิตของเรามาส่งถึงบ้านหรือว่าจะนำไปขายที่ตลาดได้ด้วย
ย
ดีด
คือสีมมุติว่าแบบ ไม่กินอ่ะอยากทำธุรกิจ
เออ
ก็ส่งขายตลาดได้ก
เก็
เป็นรายได้ให้อีกนะคะและแน่นอนว่าเกมนี้นะคะผลผลิตที่เก็บเกี่ยวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นผักที่ปลูกจริงๆอย่างที่พี่ปอนบอก
๋
อืม
เป็นไอเดียเก๋ๆที่ว่าเรียกว่าสนุกด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยคราวนี้คุณพ่อคุณแม่นี่ไม่ด่าแล้วนะถ้าเกิดมาในไทย
นั่นน่ะสิ
นะเกมแบบนี้นะดีมากๆเลย
แล้วจริงๆแล้วอาชีพชาวนาอาชีพชาวสวนที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นอาชีพคนรวยนะ
ค่ะ
เออใช่ใช่
อยู่ที่นู่น แต่ว่าถ้ามาบ้านเราเนี่ยคือถ้าเกมนี้มาเนี่ยก็จะช่วยชาวนาชาวสวนได้อีกหลายครอบครัวเลยนะ
จริง ถูกต้องค่ะ
ใช
เกมนี้น่าสนใจจริงๆ
่
อืม
อ่ะ
ค่ะดี
ข้ามฝั่งมาทางจิ๊บบ้างดีกว่า
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ปลูกผักไปแล้วใช่ไหมคะเป็น
อืม
ค่ะ
ชาวสวนครั้งนี้มาเป็นนักแข่งรถบ้างดีกว่า
อ่
ค่ะ
เกมแบบแข่งรถเราจะเห็นประจำเลยตามห้างสรรพสินค้าต่างๆที่จะเป็นตู้แล้วก็เรานั่งขับแล้วก็เหมือนเสมือนอยู่ในสนามแข่งจริงๆ
า
อืม
แต่ว่าครั้งนี้นะคะกลับกันค่ะเป็นรถจริงๆที่เรานั่งขับเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอารมณ์หน้าจอต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนกับภาพในเกมเลย
ค่ะ
อืม
อยากรู้ไหมว่าหน้าตาเป็นยังไงเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆคุณเน่
นี่คืออะไรอะเกมเหรอ
นี่คือถนนแล้วก็นี่คือหน้าปัดรถจริงๆนะคะอันนี้คือ จากหน้าปัดที่เคยมีอยู่นะคะที่เอาไว้ตรงแบบคอนโซลรถใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนหน้าปัดต่างๆมาที่กระจกกันเลยค่ะแล้วก็มีการวิเคราะห์ต่างๆอย่างเห็นไหมคะว่าเส้นแบ่งถนนเนี่ยค่ะพวกรอยปะเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามความเสี่ยงแล้วก็อันตรายต่างๆที่คุณต้องเจออย่างนี้ในนี้นะคะมีเทคโนโลยีอย่างครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็การขับขี่เทคโนโลยีนี้นะคะก็จะอยู่ในรถของบริษัทจากัวเท่านั้นนะจ๊ะ
อื ม
นี่ไงเห็นไหมคุณแบบเลขไมล์ของเราก็จะอยู่ด้านขวาเลยอ่ะ
เออเออเออ
เอออย่างนี้ขับมันอะ
เป็นแบบ ใช่ก็คือเนี่ยเวลาวิวที่เราขับรถก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็จากัวได้พัฒนานะคะสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วนะคะ คือสิ่งเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะทำให้มันรู้สึกว่าใหม่ขึ้นมีการติดตั้งมอนิเตอร์ มิเตอร์ความเร็วต่างๆเอาไว้ในแบบ wide screen นะคะเหมือนกับเราเล่นแบบหน้าจอเกมไม่มีผิดเพี้ยนเลย
อืม
นี่เก๋ปะล่ะ แล้วก็วิเคราะห์นะคะการวิ่งลายถนนต่างๆนะคะว่าวิ่งเลนไหนดีไม่ดีด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเทคโนโลยีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้มมาฝากแฟนๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะขับขี่แบบนี้ได้จริงนะคะก็คงต้องรอก่อนเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับ ทดลอง
ที่จริงอันนี้เก๋เก๋มากเลยนะเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าเขาสอนขับ
เก๋
in out เต็มที่เลยเหมือนเวลาขับรถแข่งจริงๆเลยนะ
อืม อ
ใช่แล้วก็มีการ
คะเป็นหน้าจอจริงๆ
ืม
เป็นการคำนวณด้วยนะว่ารถข้างๆเราเขาขับความเร็วเท่าไหร่ยังไง
อืม
มันก็คือทำให้การแบบขับขี่ในท้องถนนถ้ามีจริงๆนะ
อืม
มันก็จะปลอดภัยมากขึ้น
อืม อืมอันนี้ก็เป็นแบบเกมดีๆเนาะที่เรามาแนะนำกันนะคะ
อืม ใช่ เทคโนโลยีที่
ถูกต้อง
เทคโนโลยี
สร้างสรรค์น่ะที่มาผนวกเข้ากับอย่างเงี้ยเกษตรกรน่ะแล้ว
ถูกต้อง อืม
ชอบตรงที่แบบว่าปลูกเสร็จจะเอามากินเองให้มาส่งที่บ้านก็ได้หรือเอาไปขายก็ได้ชอบตรงนี้
เออ เอาไปขายก็ได้มันเหมือน
เก๋
เนาะ
เป็นการทำธุรกิจไปด้วยนั่นเพราะว่าเรามีการลงทุนไงไม่ใช่ว่าแบบบางคนไปเล่นเกมแล้วก็ซื้อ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 
อืม
ใช่
ซื้อนู่นซื้อนี่เหมือนสมัยก่อนเราซื้อเพชรซื้ออะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
เออ
เล่นไปเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
จริงๆประเทศไทยของเราเนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้น
อืม
จริง
ควรจะเอาเกมนี้เข้ามา
ถูกจิ๊บก็คิดอยู่
ที่สำคัญเช่ากี่ทอผ้าได้
เอ
อ้าย
อ
กระตุกกี่ทั้งวัน
เออกระตุก
ก็พี่ที่อำเภอที่สกลนครก็ อย่างนี้ทั้งวัน
ใช่เราก็ทำ ไม่
<laughs>
ได้มาเป็นผืนหรือจะไป
เราก็ทำเกมเอ
เอ้
ไป
ย
อ
ขายก็ได้ดีไหมจิ๊บ
ใส่เองก็ด
ใช่แล้ว
เออดีเข้าไปอีกนะ
ี
ใช่
รักงาน
คะ
แล้ว
นี้นะ
ค่ะท้ายเบรกนี้นะคะปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมดีๆนะคะสนุกมันฮากันได้ทั้งครอบครัวกับการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของแก๊งสามช่าและวงคาราบาวนะคะกับธนาคารกสิกรไทยภูมิใจเสนอเทศกาลเบิกบานใจตอน K-Bank แก๊งสามช่าคาราบาวฮาไปกับแก๊งสามช่าและมันกับเสียงเพลงคาราบาวนะคะแล้วก็สนุกไปกับการแต่งตัวเป็นศิลปินในดวงใจอย่างแก๊งสามช่าแล้วก็วงคาราบาวด้วยนะคะรวมกิจกรรมสนุกกันบนเวทีตั้งแต่วันนี้ถึง 28 มิถุนายนนะคะเดือนหน้าก็หมดแล้วนะคะดังนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆงานอย่างเช่น
อืม
วันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมนะคะไปจัดกันที่นครพนมค่ะคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆก็ไปที่สนามโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะคะวันเสาร์ที่ 23 สกลนครสนามมิ่งเมืองวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคมมุกดาหารสนามโรงเรียนมุกดาหารนะคะติดต่อขอรับบัตรได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเฉพาะสาขาที่ร่วมรายการแล้วก็ผู้ร่วมสนับสนุนทุกรายค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ facebook.com/แก๊งสามช่าคาราบาวจ้า
ค่ะ
ค่ะแล้วช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ เรามีหนุ่มน่ากินค่ะ แค่ชื่อเขาก็น่ากินแล้ว
หืม จริงเห
อะไร
มานั่ง
รอคะ
อ่ะ
พูดคุยกับเราพลากุ
อืม
แซ
อื่
บ้ค่ะพัก
ม
ง
สักครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยมิสเตอร์โดนัทความสุขใหม่ๆ มีได้เสมอที่มิสเตอร์โดนัท ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์